ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าความเร็วของ P เนี่ยค่ะ VP เนาะความเร็วของ P เนื่องจากไม่ได้ไปไหนไม่ได้อยู่ไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน เพราะฉะนั้นความเร็วของ VP เนี่ยก็จะเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเทียบกับผิวโลกเขาก็ยืนนิ่งอยู่กับผิวโลก คราวนี้เรามาดูความเร็วในแถวแรกกันก่อน คอลัมน์แรกเนาะ ความเร็วของ R ค่ะ หนุ่ม red เทียบกับ truck เป็นยังไง ความเร็วของ G หนุ่ม green เทียบกับ truck เป็นยังไง ซึ่งสังเกตว่าทั้ง truck ทั้งหนุ่ม green นะคะ เคลื่อนที่ไปด้วยกัน แล้วก็เพราะฉะนั้นความเร็วของ red หรือ G เนี่ย ก็เทียบกับรถ truck แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะคะ ก็คือมีความเร็วเป็น0เรามาดูความเร็วของหนุ่ม green เทียบกับหนุ่ม red บ้างสองคนนี้ก็ไม่ได้เลื่อนที่ไปไหนอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็มองเห็น each other เป็นความเร็วเป็นศูนย์เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูแถวกลางดูบ้าง คอลัมน์กลาง เรามาดูความเร็วของหนุ่ม green นะคะ เทียบกับหนุ่ม purple ซึ่งยืนอยู่ข้างล่างนะคะ เนื่องจาก VG เทียบ P ก็คือ VG ลบ VP นั่นเอง แต่ VP ของเราเป็น 0 เพราะฉะนั้น VG เทียบ P ก็คือ VG สมบูรณ์นั่นเอง ก็คือความเร็วสมบูรณ์ของ G นะคะ ความเร็วสมบูรณ์ของ G เนื่องจากเคลื่อนที่ไปด้วยกันกับ truck เพราะฉะนั้น G ก็มีความเร็วเท่า truck ก็คือ 50 mile per hour ทิศทางไปทางซ้าย เช่นเดียวกันค่ะ หนุ่ม red ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกับ truck เหมือนหนุ่ม green ก็คือ 50 mile per hour ไปทางซ้าย คราวนี้เรามาดูแถวสุดท้ายบ้าง คราวนี้เราจะดู V ball เทียบกับหนุ่ม green ค่ะ หนุ่ม green จะมองเห็นลูกบอลพุ่งเข้าหาเขา เขาก็จะเห็นลูกบอลพุ่งเข้าหาเขา V ball เทียบกับ VG เขาก็จะเห็นลูกบอลพุ่งเข้าหาเขาด้วย 10 mile per hour ทิศทางพุ่งเข้าหาเขา เช่นเดียวกันค่ะ หนุ่ม red ก็เห็นลูกบอลพุ่งไปทางขวา 10 mile per hour เช่นกัน โอเค คราวนี้เราไปหาความเร็วของลูกบอลกัน โอเค นี้เราสนใจหาความเร็วของลูกบอลที่แท้จริงค่ะ ก็คือความเร็วสมบูรณ์ หรือความเร็วที่ P เห็นนั่นเอง อันเดียวกัน ความเร็วสมบูรณ์ของลูกบอลเป็นเท่าไหร่ วิธีการนะคะ ความเร็วของบอลเทียบกับ P ก็คือ V บอล ลบด้วย VP นะคะ ซึ่ง V ball ลบด้วย VP เราก็อาจจะเอาความเร็วของบอลเทียบกับ truck ก่อนก็ได้ค่ะ V ball เทียบกับ truck ก็คือ V ball ลบ V truck บวกกับ VT เทียบกับ P ค่ะ ก็คือ V truck ลบกับ VP ค่ะ เราเอา V truck ตัดกันก็จะได้ V ball ลบ VP เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้แทนด้วย 2 ตัวนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูของแต่ละตัว V ball เทียบกับ truck นะคะ ตอนนี้ก็คือมีทิศ 10 ไปทางขวา บวกกับ V truck เทียบกับ P ค่ะ ก็มีทิศไปทางซ้าย 50 เพราะฉะนั้นอันนี้ชนะก็จะกลายเป็น 40 ทิศทางไปทางซ้าย นั่นคือความเร็วของลูกบอลค่ะ สมบูรณ์ ความเร็วสมบูรณ์ ก็คือความเร็วเทียบกับผิวโลกแล้ว ลูกบอลมีความเร็ว 40 ไมล์ per hour ทิศทางไปทางซ้ายนั่นเอง